คืนเนอะไม่นอนทำให้รู้สึกเปลี้ยเพลียไปหมด หมดเรี่ยวหมดแรงทำให้คุณไม่แข็งแรงนะคลิปนี้มีคำตอบให้คุณนะ คุณไปนำสมุนไพรตัวนี้ สมุนไพรตัวนั้นก็คือ คิวค่านี้นำใบของเขานะนำมาอบแห้งนะแล้วมาใส่แพ็คอย่างเงี้ยแล้วนำมาต้มกับน้ำ1ขวดเล็กนะต้มทิ้งไว้สัก5นาทีจะได้สีน้ำชาเข้มๆเลยนะคุณนำมาดื่มกินก่อนอาหารเช้าแก้วเย็นแก้วคุณทำต่อเนื่องไปไม่นานหรอกนะอาการที่กล่าวมาข้างต้นของคุณนะมันจะถูกแก้ปัญหาไปได้ด้วยสมุนไพรตัวนี้ดีกว่ายานอนหลับซะอีกนะ พี่หมอเคยแนะนำให้กับหลายๆท่านไปใช้นะได้ผลดีโทรกลับมาบอกว่าได้ผลดีมากเลยนะ และถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะจะโทรมาปรึกษากับ ทาง พี่หมอได้เลย 0972894916 ค่ะ